สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซอร์ดู Channel กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะตัวเต็มมหาเวทผนึกมาร 220 แบบเดือดดุกับมังงะที่มีชื่อตอนว่า Self Purification Self Constraint หรือชื่อแปลไทยเลยคือ การจำกัดตัวเองและการทำให้บริสุทธิ์ท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเราจะได้ร่างสุคุนะนะฮะในยุคสมัยเฮอัน ตัวของสุคุนะในตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมาก และแถมหนำซ้ำเลยคือสุคุนะในตอนนี้นั้น ยังสามารถจองจำวิญญาณของเมงุมิไว้ในส่วนลึกของจิตใจ ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุด มังงะในตอนนี้นะฮะเสียงโคกาเนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ผู้เล่นเกะโทซึงุรุคะแนน 309 คะแนน จากนั้นเสียงของเคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดออกมา โคกาเนะฉันขอเพิ่มกฎ หยุดยั้งการรับผู้เล่นใหม่เข้าร่วมเกมคัดออกซะ เสียงโคกาเนะเนี่ยก็ได้พูดกลับมา ขอปฏิเสธ เพราะว่าขัดแย้งกับกฎข้อ 7 และเคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดต่อไม่เอาน่าอย่าพูดอย่างนั้น แต่ว่าโคกาเนะเนี่ยก็ได้พูดกลับคำเดิม ขอปฏิเสธ เนื่องจากว่าขัดแย้งกับกฎข้อ 7 เมื่อสิ้นคำพูดนั้นเคนจาคุนะฮะก็ได้พูดต่อ ประเทศญี่ปุ่นนะมี barrier บริสุทธิ์อยู่หลายแห่ง และหน้าที่ของมันเลยคือ เพิ่มความแม่นยำในการป้องกันการเกิดวิญญาณคำสาปเป็น barrier ที่เทนเกนได้สร้างมันขึ้นมา และแถม barrier บริสุทธิ์ยังเป็นตัวช่วยในการจัดการ barrier อีกทีหนึ่งโดยที่ barrier บริสุทธิ์จะมีที่ตั้งทั้งหมดอยู่ 4 แห่ง ที่แรกเลยคือที่วังหลวง ที่ 2 เลยคือที่สุสานโรงเรียนไสยเวท และที่ 3 เลยคือฮวงจุ้ยที่เกียวโต เป็นสถานที่คอยกั้นกลางระหว่างตะวันออกกับตะวันตก และสถานที่สุดท้ายนั่นคือภูเขาฮิดะ ขณะที่ในตอนนี้เคนจาคุเนี่ยกำลังพูดอยู่โคกาเนะนะฮะมันก็รับฟังอย่างดีเลย โอ้ เป็นงั้นหรอกเหรอ และเคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดต่อ และเกมคัดออกนี่นะก็ได้ถูกสร้างโดยบองบาเลีย โดยที่บองบาเลียเนี่ยใช้ barrier บริสุทธิ์เป็นพื้นฐานในการสร้าง สรุปสั้นๆได้เลยคือ barrier บริสุทธิ์นะถูกสร้างโดยเทนเกน และถ้าเกิดไร้ซึ่ง barrier บริสุทธิ์จะไม่สามารถสร้างบองบาเลียที่เป็นพื้นฐานของเกมคัดออกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะถามฉันว่าใครคือ master ของเกมคัดออก มันคงไม่น่าเป็นใครไปได้นอกจากคนคนหนึ่งเทนเกนเพราะไอ้หมอนั่นนะสามารถทำการบังคับสลาย barrier บริสุทธิ์ได้ และถ้าเกิดไร้ซึ่ง barrier บริสุทธิ์บองบาเลียจะไม่ทำงาน หรือคือเกมคัดออกเนี่ยจะสิ้นสุดลง ดังนั้นแล้วในเหตุการณ์ชิบุย่าเทนเกนน่ะไม่เลือกในการปลดปล่อย barrier บริสุทธิ์เป็นเพราะว่าถ้าเกิดปราศจาก barrier บริสุทธิ์มันก็มีหลายอย่างที่จำเป็นที่ต้องเริ่มใหม่ สิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ด้วยการใช้พลังอาคม หรือว่าการศึกษาเรื่องพลังอาคมใหม่จากพันปีก่อน สิ่งนั้นคล้ายกับการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเทนเกนน่ะจึงไม่เลือกในการสลาย barrier บริสุทธิ์ ขณะที่ตัวของมันเนี่ยกำลังพูดอยู่ตัวของมันนะฮะก็เรียกท่านเทนเกนออกมา และจากนั้นเคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นผู้คนมากมายเนี่ยจึงได้ตายไป จากการที่เจ้าหมอนั่นได้คิดว่ามันจะชนะในการเดิมพันครั้งนี้ แต่แล้วมันในตอนนี้ก็อยู่ในมือฉัน เพราะฉะนั้นแล้วฉันในตอนนี้นะมีความสามารถในการสลาย barrier บริสุทธิ์อย่างง่ายดายเลยล่ะ เอาละโคกาเนะพอได้ฟังแบบนี้แล้วคิดว่าไง งั้นคราวนี้ฉันขอพูดอีกรอบ โคกาเนะฉันขอเพิ่มกฎ ปิดรับผู้เล่นใหม่ซะ และถ้าเกิดแกยังไม่ยอมในการเพิ่มกฎ ฉันจะให้เทนเกนทำลาย barrier บริสุทธิ์และปิดเกมคัดออกนี้ทิ้งไปซะ สิ้นเสียงนั้นของเคนจาคุ โคกาเนะในตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตก คือมันก็ขัดแย้งกับกฎข้อ 7 แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงเทนเกนที่ได้กลายพวกเคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดออกมานี่นายในตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดกลับมาฉันในตอนนี้กำลังพยายามในการสร้างและก็หาจุดบกพร่องของเกมคัดออกอยู่เพราะเหมือนในตอนนี้โคกาเนะน่ะกำลังเลือกอยู่ กับกฎที่ทำการรบกวนกับกฎข้อ 7 กับอีกตัวเลือกที่โดนปิดเกมคัดออกดังนั้นแล้วตัวเลือกในตอนนี้นะมันก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งใดสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นแล้วมันก็หมายความว่ากฎข้อใหม่ที่ฉันได้มีการพูดไปนะ มันจะผ่านสิ้นคำพูดนั้นเสียงโคกาเนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ผู้เล่นในทำการเพิ่มกฎข้อที่ 3 ถูกเพิ่มหลังจากเวลา 3 ทุ่ม 9 นาทีณวันที่ 18 พฤศจิกายน 2018 ผู้เล่นใหม่จะไม่สามารถเข้าร่วมเกมคัดออกได้สิ้นคำพูดของโคกาเนะเสียงเคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดต่อ โคกาเนะฉันขอเพิ่มกฎอีกข้อเกมคัดออกจบลงถ้าเกิดผู้เล่นทุกคนได้ตายลงไป ยกเว้นเกโทซึงุรุและฟุชิงุโระเมงุมิเหมือนเดิมถ้าเกิดแกไม่เพิ่มแล้วก็แกคงรู้นะว่าเกมคัดออกนะแต่แล้ววินาทีนั้นเสียงโคกาเนะเนี่ยก็เลยพูดแทรกผู้เล่นได้ทำการเพิ่มกฎข้อที่ 4 กฎข้อที่ 4 ถูกเพิ่มเกมคัดออกก็จบลงเมื่อผู้เล่นทุกคนได้ตายลงไปยกเว้นเกะโทซึงุรุและฟุชิงุโระเมงุมิเมื่อสิ้นเสียงของโคกาเนะเทนเกนเนี่ยก็ได้ถามกลับไป ทำไมต้องทำอะไรยุ่งยากขนาดนี้ถ้าเกิดต้องการจะจบเกมคัดออกจริงแล้วก็สามารถให้ฉันสลายบาเรียบริสุทธิ์ได้ในทันทีแต่ว่าทำไมถึงไม่เลือกวิธีนั้นกันล่ะเคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดกลับไปนั่นก็เป็นเพราะว่าบาเรียบริสุทธิ์นะจะเป็นสิ่งที่ใช้ในพิธีบูชายัญสำหรับการหลอมรวมเทนเกนเข้ากับมนุษย์สิ้นคำพูดนั้นเทนเกนและเคนจาคุนะฮะก็เดินมาสถานที่ใดสถานที่หนึ่งและแล้วพวกเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้พบเจอกับมัมมี่สุคุนะหรือคือร่างกายเก่าของสุคุนะและจากนั้นเสียงเคนจาคุเนี่ยก็ได้พูดออกมา <laughs> บางทีแล้วควรเอาไว้สิ่งนี้ไปเป็นของขวัญให้กับเจ้าสุคุนะนั่นนะเสียงของเทนเกนเนี่ยก็ได้พูดกลับมา มันไม่เป็นการรบกวนบาเรียแน่นอน จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอุยอุยที่กำลังสนทนากับมากิ เสียงอุยอุยเนี่ยก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วในตอนนี้เจ้าเคนจาคุน่ะสามารถปิดเกมคัดออกได้ถ้าเกิดมันสามารถจัดการผู้เล่นได้ยกเว้นสุคุนะ มากิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับมา นั่นคงเป็นเงื่อนไขในการใช้หลอมรวมเทนเกน เพราะฉะนั้นในตอนนี้สามารถเข้าใจได้ง่ายเลยคือพวกเรานะสามารถชนะได้ ถ้าเกิดเราสามารถปราบสุคุนะและเจ้าเคนจาคุนั่นลง สิ้นคำพูดนั้นอุยอุยนะฮะก็ได้พูดกลับมา แหมพูดเหมือนง่ายเลยนะ แต่เอาจริงแล้วมันพูดยากพอกับว่าให้ไปฆ่าอาจารย์โกโจนั่นแหละ และมากิเนี่ยก็ได้พูดตอบ พอในตอนนี้อาจารย์โกโจนะกำลังจะกลับมาแล้ว และจากนั้นภาพนะฮะก็ได้ตัดมาที่ห้องคนไข้ เสียงของโชโกะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ต้องขอโทษด้วย แต่ว่านี่เนี่ยคือพลังงานคุณไสยย้อนกลับที่ดีที่สุดของฉันแล้วล่ะ จากนั้นเสียงของนางฟ้าเนี่ยก็ได้พูดออกมา ปกติแล้วพวกเรานะต้องตายไปแล้ว และภาพก็ได้ย้อนกลับมาในตอนที่ฮานะคุรุสึเนี่ยถูกสุคุนะกัดไหล่ วินาทีที่ฮานะคุรุสึเนี่ยกำลังตกตึก ในตอนนั้นนั่นเองนะฮะเมื่อร่างกายของเธอได้ตกมาถึงแล้วเนี่ยตัวของอามาอีเนี่ยอยู่แถวนั้นพอดี และนางฟ้าเนี่ยก็ได้พูดต่อ เจ้าอามาอีนั่นน่ะใช้พลังอาคมในการช่วยพวกเราไว้ และบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้เจ้าหมอนั่น ฉันคิดว่าเราน่ะถูกช่วยเหลือจากทาคาบะที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น จากนั้นเสียงของยูตาเนี่ยก็ได้พูดออกมา ขอโทษที แต่ว่าผมเนี่ยต้องถามอะไรบางอย่าง เท่าที่ผมได้ดูในตอนนี้เลยคือฮานะคุรุสึนะไม่สามารถต่อสู้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนางฟ้าคุณสามารถสลับตัวกับฮานะอย่างที่สุคุนะทำได้ไหม เสียงของนางฟ้าเนี่ยก็ได้พูดกลับมา มันพูดเหมือนง่าย แต่เอาความจริงแล้วมันแทบเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดได้รวมชั้นไปกับนักคุณไสยในอดีตที่ได้ยอมรับกฎเกณฑ์ในคำเชื้อเชิญของเคนจาคุ พวกเราในตอนนี้ต่างไม่ทราบเลยว่า พวกเราได้กลายเป็นวัตถุต้องคำสาปหลังจากตายแล้วได้ยังไง แต่มีความจริงอย่างหนึ่งนั่นคือ ไอ้ผู้ล่วงหล่นคนนั้นนะมันแตกต่างกันออกไป เจ้าสุคุนะนั้นมีประสบการณ์ในการทำแบบนั้นมาก่อน ตัวของมันนะมีประสบการณ์ในการแบ่งวิญญาณลงไปในวัตถุต้องคำสาป จากนั้นเสียงของยูตาเนี่ยก็ได้พูดออกมา ถ้าอย่างนั้นแล้ว จากนั้นนางฟ้าเนี่ยก็ได้พูดต่อ ใช่ งานเราจะจบลง ถ้าเกิดเราสามารถปลดผนึกโกโจซาโตรุออกมาได้ ขณะที่ในตอนนี้นางฟ้ากับยูตาเนี่ยกำลังคุยกัน เสียงของฮานะคุรุสึนะฮะก็ได้พูดออกมา แล้วเมงุมิล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับหมอนั่น จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาอามาอิที่ในตอนนี้ตัวเขาเนี่ยกำลังนั่งคุยอยู่กับยูจิ ตัวฉันน่ะเกลียดตัวเองชะมัด ความกล้าของฉันน่ะไม่มีพอเลย ที่ฉันชอบทำเมื่อก่อนเลยคือนั่งประจบประแจง และหาจังหวะในการหยอดล้อมุกเหล่านั้น เพื่อให้คนเหล่านั้นที่ได้ฟังน่ะรู้สึกดี และไม่มองว่าฉันกลายเป็นขยะ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วฉันน่ะก็ยังถูกบูลลี่โดยพวกเวรนั่น เพราะว่าฉันน่ะเอาแต่กลัวแล้วก็วิ่งหนี ตัวฉันไม่เลือกในการต่อสู้เหมือนกับนาย แต่แล้วในเกมคัดออก ตัวฉันเองนะก็กลัวเช่นกัน เพราะว่าสิ่งนี้นะมีชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพัน ดังนั้นแล้วฉันน่ะจึงต้องการโอกาส ฉันต้องการยืนเคียงข้างนาย แต่ว่าตัวฉันน่ะกลับไม่มีความกล้ามากพอจะทำแบบนั้นอิตาโดริหรือบางทีแล้วตัวฉันน่ะอาจจะเป็นแค่คนขี้ขลาดก็ได้ นายน่ะมีอะไรอยากพูดกับฉันไหมล่ะ ยังไงซะฉันก็ต้องขอโทษด้วย ตัวของยูจิที่ได้ฟังนะฮะก็ได้พูดกลับมา ฉันน่ะไม่รู้จักนายดีพอ เพราะฉะนั้นฉันน่ะจึงไม่สามารถตัดสินนายได้ แต่ว่าฉันรู้ว่านายทำอะไรลงไป และนายน่ะช่วยฮานะคุรุสึไว้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ฉันน่ะต้องขอบคุณนาย พวกเราในตอนนี้จึงมีความหวัง ขณะที่ตัวของยูจิเนี่ยกำลังลุกจากไปเสียงอามาอินะฮะก็ได้พูดกลับมา เดี๋ยวก่อนอิตาโดริ ฉันได้ยินมาว่าในตอนนี้สุคุนะไม่อยู่กับนายแล้วงั้นเหรอ แล้วนายในตอนนี้นะต่อสู้ไหวเหรอ เสียงของยูจิเนี่ยก็ได้พูดกลับมา มันไม่สำคัญเลยสักนิด เพราะว่าไอ้เฮียนั้นไม่ช่วยฉันอยู่แล้ว ล่าสุดที่ฉันได้คุยกับโชโกะ โชโกะได้บอกว่าตัวฉันในตอนนี้คล้ายกับวัตถุต้องคำสาปที่ได้จุ่มมาในพลังอาคมของเจ้าสุคุนะ ดังนั้นแล้วในตอนนี้ฉันจะกินทุกอย่างที่สามารถจัดการกับไอเวรนั่นได้ และจากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้มาหาทุกคน เสียงของยูจินะฮะก็ได้พูดออกมา ผมนึกแผนบางอย่างออกที่จะสามารถช่วยเมงุมิได้ จากนั้นยูตะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ฉันเองก็มีแผนเช่นกัน แต่ว่า จากนั้นมากินะฮะก็ได้พูดแทรก ทางนี้ทางนั้นแล้วเรานะต้องทำให้สุคุนะไม่สามารถต่อสู้ได้ และจากนั้นภาพมาตัดมานะฮะในตอนที่โจโซเนี่ยนำหนังสือบางอย่างมาให้กับยูจิ ยูจิในตอนนี้ก็เลยงง สมุดหนังสือเหรอ มันคืออะไรงั้นเหรอ จากนั้นเสียงของโจโซเนี่ยก็ได้พูดต่อ มันคือหนังสือที่ได้บันทึกเรื่องของการศึกษาและวิจัยวิญญาณไว้ของยูกิ ฉันคิดว่านี่นะบางทีแล้วอาจมีประโยชน์กับนาย ยูจิที่ฟังนะฮะก็ได้พูดกับขอบคุณนะ และโจโซเนี่ยก็ได้พูดต่อ ไม่มีปัญหาหรอก และยูจิเนี่ยก็ได้พูดกับไม่ ฉันหมายถึงเรื่องของพี่น้องของนายนะ โจโซที่ฟังนะฮะก็ได้ยิ้มแล้วก็ได้พูดกลับไป เรื่องนั้นนะโอเคแล้วเพราะพวกเขาในตอนนี้นะอยู่ในตัวนาย จากนั้นภาพของมังงะจะตัดมาหาโชโกะที่โชโกะในตอนนี้เนี่ยกำลังดูดบุหรี่และก็นึกถึงอาจารย์โกโจคำพูดของโกโจในตอนนั้นได้พูดออกมาว่า ฉันจะพาทุกคนแข็งแกร่งและเติบโตไปด้วยกัน ฉันจะไม่ทิ้งใครไว้ลำพังอีกแล้ว ขณะที่ในตอนนี้ตัวของโชโกะเนี่ยกำลังนึกถึงอาจารย์โกโจเกโทซึ่งรู้ตัวเธอเนี่ยก็ได้คิดในใจ ให้รักนายคนใดคนหนึ่งงั้นเหรอ ฉันว่าคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนนะ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนายนี่มันโง่จังนะ อยู่ลำพังงั้นเหรอ ตัวฉันอยู่ที่นั่นมาตลอด และในตอนนี้เจ้าพวกปีศาจเหล่านี้นะก็อยู่ที่นี่แล้ว เพื่อรอให้นายกลับมา เพราะฉะนั้นแล้วนายนะกลับมาได้แล้วล่ะ โกโจ และแล้วมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่ 220 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้ไม่มีจุดไหนน่างงนะครับผม แต่ว่ามันจะมีบางจุดนะฮะที่ตัวของเคนจาคุเนี่ยได้มีการเล่น trick นิดหน่อยเนี่ยผมกับโคกาเนะ โคกาเนะเนี่ยก็เลยต้องยอมนะฮะเพื่อให้เพิ่มกฎเข้าไปได้ การต่อสู้ในครั้งนี้นั้นจะเป็นยังไง และตัวของนางฟ้าจะสามารถเปิดผนึกอาจารย์โกโจมาได้หรือไม่ ทุกคนนะตอนนี้กำลังวางแผนในการช่วยเหลือเมงุมิ หนังสือหรือว่าสมุดเล่มนั้นที่ตัวของโจโซได้ส่งให้กับยูจิ มันจะเป็นสิ่งที่ยูจิใช้ในการฟาร์ม พวกเรานะตอนนี้กำลังรอให้นายเก่งขึ้นอยู่ยูจิ มังงะในอาทิตย์หน้าไม่ได้งด ก่อนจากกันไปแนวเราได้มี Super Thanks แล้ว ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชม เจอกันวันพุธในตัวหลุด บ๊ายบาย